รถพร้อมพวกเราพร้อมแล้วแทร็กพร้อมกองเชียร์พร้อมแล้วส่งเสียงมาแล้ว
โดยเฉพาะนะครับหมายเลข16ครับสิงห์ร้ายจากทุ่งสุนทรเพอ อำเภอสามกิจังหวัดกำแพงเพชรทำเวลาเมื่อรอบโปรติฟายเมื่อวานนี้ 135.610 พบกับทีมบ้านพนมบอลของเจ้าสมัยครับ 159.69 ดูที่ว่าไผ่เป็นไผ่ใครจะเป็นใคร
เอาละครับมาดูครับสหายลูกทุ่งขับโดยคุณสอนศักดิ์ครับนะครับไม่ใช่สอนยากสอนเย็นทีมช่างหมานขับโดยคุณเอกมงคล
เอาละครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมที่รักที่เคารพที่เราหาบรรยากาศมาชมการแข่งขันดูที่ว่าใครจะเข้าไปเล่นในรอบสองต่อไปครับในรอบวันนี้เรามีการประกบคู่ทำเวลากันแล้วนะครับเวลาวันนี้ไม่เกี่ยวเอาใครชนะเข้ารอบ เอาละครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมที่รักที่เคารพที่ครับวันนี้ครับเป็นการดวลตัวต่อตัวใครชนะเข้ารอบใครแพ้กลับบ้าน
เอาละครับ เอาละครับ ต่างคนต่างเป็นศิษย์มีครูครับต่างคนต่างเคยเป็นเซียนนะ
ต่างคนต่างมีครูต่างคนต่างมีสิทธิ์เอาแล้วสิทธิ์ดีครูดีเอาอะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้องท่านผู้ชม
สหายลูกทุ่งนั้นใส่เขาเรียกว่าจะเห็นสีน้ำเงินแต่สวยสดงดงามแต่งสวยงดงามเลยในนามว่าสหายลูกทุ่งจากกำแพงเพชร
และโดยเฉพาะนะครับทางสมานหนุ่มน้อยหน้ามนจากเมืองสารวัตรจากเมืองพิจิตรบ้านหนองบัวตำบลกำแพงดินอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรในนามว่าช่างหมานหรือช่างแจ๋ว
ไอหัวขวาน
เอาแล้ว ไอ้ ย
นี่แล้ว
นี่จริงๆซะด้วย
จะออกแล้ว
ใครจะครอบแล้ว
เอาระหว่างช่างหมานกับ
สหายลูกทุ่ง
ตอนนี้หัวจิตหัวใจกองเชียร์ใจตูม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 แล้วมาดูที่ว่าที่แจงประเทศไทยใครจะเป็นเจ้าแห่งความเร็วคู่ละวันที่สองวันสุดท้ายเร่งเครื่องแล้ว
ไป ไปแล้ว
จะออกแล้ว
เอาแล้วครับ
แล้ว
ออกไปแล้ว
ไปเรื่อยๆดูที่ว่าระหว่างสิงห์ร้ายแห่งจังหวัดกำแพงเพชรกับจังหวัดพิจิตรวันนี้โคจรมาเจอที่สนามจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวานนี้เบอร์16ในการขับของคุณสอนศักดิ์ไม่ได้โคจรอีกคู่นะ หรือเปล่าแล้วอาหารลูกทุ่งนายไหนเนาะสหายลูกทุ่ง จะขับที่จะขับได้ตลอดหมดให้จังหวะไม่ยังไม่ยอมไม่ยอมนะตามปี
เอาดูที่ว่าพี่น้องท่านผู้ชมที่รักที่เคารพที่ในสามารถฉายานี้ไม่ธรรมดาไอ้หนุ่มน้อยหน้าบอลไว้ที่จะฆ่าได้อยู่ที่ไม่หนีวันตายสิ่งร้ายจากอำเภอเมืองสามเมื่อกี้สิ่งร้ายจากทุ่งสุดแต่ถามว่าจะหายลูกตู้น่าจะเอาจากผีที่ไม่ธรรมดาจากบ้านหนองบัวจากบ้านหนองบัวตำบลกำแพงที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรแต่นำชาติวันนี้จะกอดคออยู่จะกอด ขอจะไม่หนีไม่ออกบอกไม่ถูกแล้ว
บอกไม่ออกบอกไม่ถูกดูด้วยสายตาดูแล้วดูอีกดูอีกดูแล้วเบอร์16ในนามว่าสอนศักดิ์จากสิงห์ร้ายให้กำแพงเพชรตีแหลมแสงหนีแล้วว่ายังไงนะเอกมงคลเอกมงคลก็ไม่ลดไม่ลาไม่ออกไม่ต่อไม่ต่อยแต่แล้ว
ไม่ต้องไม่แดงตอนนี้ไม่ยอมยอมอยู่ในหลายไหนอยู่ในหลายไหนทางหมาอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเป็นบางจากไปอยู่หลายเราอะไรจะเกิดขึ้นเราตอนนี้หนีดิหนีตะเดือดตาลาหนีตะเดือดในนามว่าสหายลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเอาแล้วจะหายลูกทุ่งสิ่งร้ายที่ว่าจะหนีได้จะออกตกผายไม่บ้างในนามว่าทางหมาจะไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้อย่าตกใจเดียวอย่าพูดตลกกับตลาดไม่กลัวแต่คนที่ไม่กลัวบารมีสหายลูกทุ่งว่าช่างมันแล้วจะก่อได้หรือไม่จะก่อได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ดูด้วยสายตาตอนนี้กอดแล้วหอบของบ้านตรงต่อปากก็ตรงคอแล้วดูที่ว่าสหายลูกทุ่งสิงห์ลายสหายลูกทุ่งกดไปยิ่งตีแรงแซงหนีแล้วสามารถทางหมาว่ายังไงไม่ลดไม่ลาไม่ออกไม่ท้อไม่แพ้แล้วตีละคู่แล้ว
เอาละเว้ยมาดูที่จะเลี้ยวตอนนี้จะเลี้ยวต่างคนต่างสลับลูกสลับหลายมาดูว่าตอนสลับลูกสลับหลายเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่างคนต่างจะตีแล้ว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 เอาละเสียจังหวะ
เขาเรียกจะมีผมนักกีฬาเขาเรียกจะมีลูกผู้ชายตัวจริงแต่จะว่าจะหายลูกตัวจริงแล้วหัวใจน้ำแข็งว่าไทยละทางเลย
ทหารเหลดูที่ว่าตอนนี้ทั้งคู่แล้วน้ำใจนักกีฬาเป็นจริงที่ไม่ทันจะต่อแล้วแล้วดูที่ทางที่น้ำปั๊มน้ำแต่กระจายไปกูสอนลูกสอนกูตายแล้วไม่ตายโผล่หน้าออกมาดูเอาละเว้ยว่าที่เป็นการชิงชนะเลิศใครจะเข้าไปร้อนชิงชนะเลิศเป็นคำแรกตีแล้ว
เอาละมาดูที่ว่าชิงแชมป์กันในครั้งนี้จะสนุกสนานขนาดไหนก็ไปจ๋าถ้าชิงแชมป์เป็นรายการที่หนึ่งประจำปี2555วันนี้คู่แรกมันขนาดนี้จะเป็นยังไงเอาละ
เอาละโว้ยเอาแล้วจะหายลูกไอ้หนุ่มน้อยเนี่ยบนจากทุกสนุกอำเภอเมืองจับที่จังหวัดกำแพงเพชรในนามว่ากระชากมาในนามจากที่ก่อได้ไม่ได้ทำไม่ทันทำไม่ทันก่อได้ไม่ได้เอาคุณตลบคุณตลบไม่กลัวจากคนที่ไม่กลัวหมาเราดีกันแล้ว
ไอ้หัวแล้วไอ้หวาแล้วไม่ดูที่ว่าสิงห์ลายจากกำแพงเพชรกับสิงห์ลายจังหวัดพิจิตรตอนนี้ดูด้วยสายตากำแพงเพชรกำแพงเพชรตีแหลมแสงหนีแล้วแล้วก็สามหมาข้างหมาว่ายังไงตอนนี้หัวใจเจ้าผู้จัดการทีมทั้งสองทีมหัวใจเต้นตูมตูมตูมแล้
เอาแล้วตอนนี้สหายลูกทุ่งหนีแบบสบายต้นของใจมาแบบลูกผู้ชายตัวจริงแก่มาบอกเฮ้ยในการเป็นบาดแผลแต่ตอนนี้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ทีมทางหมาตามด้วยทางหมาตามที่ดูที่ว่าจะทันหรือไม่ทัน
ว
ในนามว่าไอ้สิงห์เราเพชรนะครับโยมจากทุกจุดอำเภอเมืองสามีในนามว่าสหายลูกแชมป์เมื่อวันที่1 เมษายนที่สนามบ้านหนองบัวจังหวัดกำแพงเพชรตำบลสังกัดนะครับในนามว่าสหายลูกก็ปล่อยให้มันวิ่งเข้าเส้นชัย
สนุกในคู่แรกถูกใจความมันในคู่แรกตบมือหน่อยเร็ว
เย้ ฮัสซ่า เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวชี้แจงนิดนึงนะครับเราจะลงภาพ replay the winner ของเรามาแล้วนะครับ เวลาที่ทำเอาไว้นะฮะ 203.21 ผู้ชนะของเราคือสายลูกทุ่งเดี๋ยวเรามาดูภาพ replay จากจอมอนิเตอร์ตรงกลางนะครับ LED ได้เลยนะครับ replay มาเลยฮะ